สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านไร่นะครับ รุ่งเรืองอุทัยธานี น้องชายผมนะครับไปเที่ยวมาเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ ผมเลยให้ส่งไฟล์มานะครับ อยากมาทำเป็นคลิป นะครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นลำธารด้านหน้าบ้านนะครับ ลำธารไหลผ่านครับ ลึก 5 เมตร ตอนแรกน้ำมันแดง นี่น้ำมันเริ่มใสแล้วครับ เพราะเขามาขุดใหม่ เดี๋ยวต่อไปน้ำมันจะใสกริบเลยครับตรงนี้ นะครับ บรรยากาศ นี่เป็นทางเข้านะครับ ผมตั้งใจว่าอีก 5 ปีผมจะทำตรงนี้ให้เป็นโฮมสเตย์นะครับสำหรับทุกคนที่ชอบธรรมชาติที่มาพักผ่อนนะครับ แล้วอีก 5 ปีถัดไปทุกอย่างมันต้องเรียบร้อยลงตัว เพราะว่าผมเสียดายที่ที่นี่ ที่มัน บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากครับ นะครับ พ่อกับแม่ผมก็ทำไว้ดีแล้ว ผมต้องทำให้มันดีต่อไปอีก นะครับนี่เป็น ด้านซ้ายเป็นบ่อนะครับ ยาว 20 เมตร ตอนแรกเป็นปลาเต็มเลย ตอนนี้เริ่มเป็นกุ้งเยอะแล้วครับ ย้ายปลาไปแล้ว เดี๋ยวช่วงเมษากุ้งจะเต็มบ่อแล้วครับตรงนี้ กำลังซุ่มไว้อยู่ กุ้งก้ามกรามตรงนั้นครับในบ่อนี้ นะครับ บรรยากาศด้านรอบ พื้นที่ฝั่งขวามือนี่ประมาณ 1 ไร่นะครับ เบ็ดเสร็จที่ตรงนี้ประมาณ 5 ไร่ รวมพื้นที่ด้านหน้าด้วย นะครับ ประมาณนี้ครับ กุ้งกำลังเต็มบ่อแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเมษานะครับ ล้นบ่อ แล้วมันจะสานต่อ ผมจะรอดูทำกุ้งไปอีก 5 ปี นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านใน เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ฝั่งขวามือเป็นวิวภูเขานะครับ ลมแรงมาก อากาศดีครับ บรรยากาศ พื้นที่สนามหญ้า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกต้นมะม่วง ขนุน อะไรทุเรียนมีทุกอย่างนะครับ รอผลผลิตเก็บเกี่ยว แล้วก็เป็น เล้าไก่ พ่อผมชอบเลี้ยงไก่ เขาทำเอาไว้ มีไก่ป่าเดินอยู่ข้างนอก แล้วก็มีไก่แจ้คู่หนึ่ง อยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็ทางขวามือตรงนี้จะเป็น เนี่ยครับ เดี๋ยวจะทำตรงนี้เป็นที่พัก และนี่คือต้นยางนานะครับ ต้นใหญ่มาก น่าจะไม่รู้ถึง100 ปีหรือเปล่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบึงบัว บัวแดงนะครับ อยู่ 7 กอ แล้วต่อไปมันก็จะเป็นบัว แล้วปลาเริ่มเยอะแล้วครับ เพราะย้ายปลาลงที่นี่แทน นะครับ แล้วต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นที่พักด้านข้างบึงบัว ประมาณนี้ครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมไปผมจะถ่ายใหม่ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณครับ